ปี สองพันหกสิบ สกลนครเกิดพายุถล่ม
ก็ทำให้คันคูดินของอ่างห้วยทรายขมิ้นเนี่ยขาดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรในพื้นที่พระองค์ก็ได้มาช่วยเหลือปรับปรุงทั้งหมด ยี่สิบสอง อ่างที่อยู่ในจังหวัดสกลนครของเรา อ่างห้วยเขาเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง อ่าง ซึ่งพระองค์ทรงห่วงใยท่านให้ลงมาตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยเพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำกับอ่างห้วยทรายขมิ้นปีต่อมาอ่างห้วยเขาก็ปรับปรุงคูดินใหม่ได้ทำประตูระบายน้ำฉุกเฉินขึ้นอีกหนึ่งแห่ง
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหยาดพื้นที่นี้ก็ประสบเหมือนกันจนท่อระบายจะรับไม่ไหวเป็นอีกโครงการหนึ่งในการช่วยเหลือปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้นฉุกเฉินแล้วก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์เพิ่มเติม
ผมก็มั่นใจว่าในอนาคตไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมอีกเลย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยธรรมชาติในทั่วทุกภาค อันส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ทรงพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ราษฎรสามารถประกอบอาชีพได้อย่างปกติสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เป็นความโชคดีเนาะครับอยู่ในเขตชลประทานเราจะมีน้ำปลูกพืชเป็นหญ้าเลี้ยงงัวมีน้ำใช้ในฤดูแล้งได้ครับ
เพราะว่าน้ำอ่างทำนานได้ตลอดปีครับ ปีหนึ่งสองครั้งครับ
มีศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำรินำความรู้มาให้ชาวบ้านได้มีองค์ความรู้ในการบริหารจัดการน้ำอนุรักษ์ดินพืชปศุสัตว์ให้เกิดประโยชน์
จะอยู่ใต้พระบารมีของพระองค์ท่านด้วยความซื่อสัตย์
จะยึดมั่นดำเนินวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของพระองค์ท่านเพื่อจะสืบสานรักษาพัฒนาต่อยอดต่อไปแก่ลูกแก่หลาน